สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ที่เกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Imperial Miner Imperial Miner ครับ ก็เป็นเกมที่อยู่ในจักรวาลของ Imperial Settler นั่นเองนะครับผมนี่มีเขียนตัวเล็กอย่างนี้นะครับ ให้รู้ว่าเฮ้ยอยู่ในจักรวาลเดียวกันที่จักรวาลนี้ก็จะเป็นจักรวาลที่ ชูจุดเด่น ด้านอารยธรรมต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นชาวอียิปต์ชาวอียิปต์ชาวโรมัน ชาวสกอตแลนด์ ชาวญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่ง เกมก่อนหน้ามันก็มีออกมา สอง ซีรีส์แล้วเนาะก็จะมี Imperial Settler ธรรมดา แล้วก็ Imperial Settler Empire of the North นะครับอันนี้ก็เป็น Imperial Settler Imperial Miners นะครับผมซึ่งอันนี้ชอบมากเลยเขาทำ Imperial Settler เล็กๆ และให้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเสริมนะ ไม่เหมือนไอ้ตัว Empire of the North ที่คนเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเสริมมาโดยตลอดหลายๆคนนะครับแต่นี้ก็ให้รู้ว่าเป็นเกมใหม่เลยนะครับแต่ว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกันนั่นเองนะครับโดยที่เราจะขุดเหมืองครับแล้วก็ใครเนี่ยหาเพชรหาอัญมณีอัญมณีในเหมืองเนี่ยได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะนั่นเองครับโดยตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวอ่า ลงการ์ดนะครับลงการ์ดสิบใบแค่นั้นเองนะครับพอครบสิบใบแล้วเนี่ยก็มาดูแต้มนะครับโดยที่การลงเนี่ยก็จะเป็นการเรียง pattern ครับแล้วก็เวลาลงการ์ดใบใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้ไปทำ chain combo กับการ์ดใบเดิมๆด้วยนะก็เป็นระบบที่ผมชอบแล้วก็น่าสนใจมากนะครับอ่าเกมนี้ก็ใช้เวลาเล่นไม่นานนะเล่นได้ หนึ่งถึงห้า คนนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าโซโล่อย่างดีนะครับ หนึ่งถึงห้า คนเนี่ยแล้วก็ผมก็ test แบบโซโล่ไปนะเพราะนั้นการรีวิวครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นการรีวิวที่มาจากการเล่นคนเดียวไม่ได้แบบเล่นหลายคนแต่กันเดียวก็จะพูดถึงเรื่องการเล่นหลายคนบ้างนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับผมกับ Tower Tactic Game นะครับที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นและรีวิวกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนครับผม อันนี้ก็เป็นที่ผมเล่นจบไปแล้วนะครับถึงเวลาเนี่ยเราก็จะขุดเหมืองลงมาอย่างนี้นะครับโดยการเล่นการ์ดนะครับแต่เดี๋ยวก็จะมาสอนเล่นให้ดูกันนะครับแต่ว่าให้เห็นเงี้ยมันจะได้แบบดูง่ายนะครับเดี๋ยวเริ่มมาครับแต่ละคนก็จะจั่วการ์ดนะครับทั้งหมดแปดใบนะครับแปดป่าวะสิบใบดินะครับก็คือจั่วการ์ดขั้นหนึ่ง สองใบนะครับขั้นสอง สามใบ แล้วก็ขั้นสามอีกสามใบครับเราก็จะมีมาสิบใบในมือนะครับเนี่ยการ์ดก็จะมีสามขั้นเนาะขั้นสี่ไม่ได้จั่วและขั้นสี่ห้ามจั่วนะครับจนกว่าจะมีอะไรก็ตามที่บอกให้เราสามารถจั่วขั้นสี่ได้นะครับถ้าบอกแค่ว่าจั่วการ์ดคือห้ามจั่วจากขั้นสี่นะนะครับเมื่อเรามีสิบใบแล้วเราทิ้งให้เหลือสี่ใบครับสุดท้ายเราก็จะมีสี่ใบในมือนั่นเองนะครับแล้วก็ phase เกมนี้เนี่ยก็จะเล่นง่ายๆเลยจะมีแค่ phase event กับ phase ลงการ์ดแค่นั้นเองอีเวนต์ลงการ์ดอีเวนต์ลงการ์ดอีเวนต์ลงการ์ดสิบรอบนะครับก็คือได้ลงการ์ดสิบใบอย่างที่ผมลงให้ดูอยู่นี้นะครับเกมก็จะจบเลยนะครับแค่นั้นเลยนะครับเริ่มมาครับอีเวนต์จะมีเยอะมากเราจะสุ่มมาแค่สิบใบนะครับเพื่อเป็นอีเวนต์แล้วก็พออีเวนต์หมดเนี่ยก็คือจบเกมนั่นแหละนะครับวางไว้ ถึงเวลาครับ phase แรกอย่างที่บอกอ่าเดี๋ยวอันนี้จะเป็นอัปเกรดนะครับเป็น track เอาไว้อัปเกรดหรือว่าเอาไว้เอาของโบนัสต่างๆ โดยที่ track เนี้ยก็จะสุ่มมา สาม อันนะครับจาก สี่ อัน ความจริงมีแค่ สาม นะ แต่ว่าเวอร์ชันแปลไทยเนี้ยมี promo ให้ด้วยครับ เพิ่ม track นี้ไปหนึ่งอันและเป็น double size นะครับเวลาที่เราสุ่มเนี่ยเราก็ สุ่มพลิกหน้าพลิกหลังด้วยนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับทำให้การเล่นแต่ละครั้งเนี่ย ไม่เหมือนเดิมนิดหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็ไอตัวโทเค็นอัปเกรดของเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งเอาไปวางนะครับ เดี๋ยวพอเราจะอัพก็ค่อยเลื่อนจาก track นั้นเลย เพราะนั้นวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ พอเข้า turn เข้าเริ่มรอบมา เกมนี้จะเล่นพร้อมกัน มันจะไม่มีแบบ turn order อะไรเราเล่นพร้อมกันเลยครับ เริ่มมาคือเปิดอีเวนต์ก่อนตั้มนะครับ โดยที่อีเวนต์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ จะมีประเภทที่เกิดตอนจบรอบนะครับ ก็คือเปิดให้เราได้เห็นก่อนแหละว่าเฮ้ยเราจะต้องเตรียมทำอะไรนะครับ อีเวนต์ที่เกิดทันทีเปิดปุ๊บเกิดเลยเนี่ยเอา สาม แต้มหรือจะจั่วเหมืองชั้น สี่ หนึ่งใบนะอันไหนคุ้มกว่ากันก็เอานั้นไปนะครับหรืออีเวนต์ที่ส่งผลตลอดเวลาในรอบนั้น อย่างเช่นล้อเกวียนนี้ก็บอกว่าถ้าสามารถต่อรถรางได้ หนึ่ง คันจะได้รับ สอง บาทนะครับในรอบนี้นะครับเพราะนั้นในรอบนั้นที่ที่มันเปิดอยู่เนี่ยทุกคนก็จะพยายามต่อรถรางกันเต็มที่เลยเพื่อที่จะเอาเงินนั่นเองนะครับ เว็บมี สาม ประเภทนะครับ เปิดมาก่อนปั้งอ่าจั่วการ์ดสามใบก็จั่วการ์ดสามใบไป เวลาบอกว่าจั่วการ์ดสามใบเนี่ยเราก็เลือกได้เลยว่าจะจั่วจากกองไหน หนึ่ง สอง สาม อย่างที่บอกว่า สี่ ห้ามจั่วนะอ่าจนกว่าจะมีอะไรที่บอกว่าเราสามารถจั่วจาก สี่ ได้นั่นเองนะครับ เมื่ออีเวนต์ทำงานเสร็จแล้วอ่าเมื่อเปิดทุกคนเห็นเสร็จแล้วเราก็จะลงการ์ดหนึ่งใบครับ เวลาลงการ์ดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอาบอร์ดใหม่ให้เลยดีกว่านะ เราเล่นให้ดูเลยนิดนึงนะเดี๋ยวเราดูแนวนี้แล้วกันนะครับอ่าเรามาดูแนวนี้ เวลาลงการ์ดครับ เราจะต้องลงต่อจากเหมืองที่เรามีอยู่ ผมขอบังแสงนิดนึง นี่มันจะได้มองเห็นชัดเจน โอ้โหเอาอะไรหนักๆไปวาง เรียบร้อยนะครับ เวลาลงการ์ดเนี่ยเราก็จะลงต่อจากเหมืองของเราชั้นบน อันนี้คือชั้นบนนะ ชั้นศูนย์เรียกว่าชั้นศูนย์แล้วกันจะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โดยที่ถ้าจะต่อชั้นนี้จะต้องใช้การ์ดเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะ อ้าวผมไม่มีอ่ะสมมติผมมีแล้วกัน อ่ะผมมีผมเลือกเก็บงี้แล้วกัน สุ่มๆมาเลยนะครับ อ่ะเนี่ยต้องใช้การ์ดเบอร์หนึ่งนะครับในการต่อนะครับ เราก็แค่วางเลยครับ วางในจุดไหนก็ได้ เวลาวางเนี่ยจะต้องพยายามเยื้องระหว่างสองใบนะครับ ให้จินตนาการว่าด้านบนนี้มันเป็นมันเป็นสามใบอ่ะหนึ่งสองสามเนี่ยก็ต้องวางตรงนี้นะครับ หรือวางเยื้องออกไปงี้ก็ได้ อ่าวางงี้ วางงี้ หรือวางงี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ โดยที่ชั้นหนึ่งเนี่ย วางยาวเท่าไหร่ก็ได้เลยนะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยสำหรับชั้นหนึ่งนะครับ จะวางยาวไงก็ได้นะครับ อ่ะสมมติผมวางอย่างนี้ละกันนะครับ พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะได้ทำ action ตามที่การ์ดบอกครับ ทุกคนทำพร้อมกันเลยนะ ไม่ต้องดูกันต่างคนต่างทำไปเลยนะครับ นี่ก็บอกว่าได้หนึ่งบาทครับ หรือครับ ถ้าคุณได้เดินโทเค็นความก้าวหน้าในตา นี้ไปแล้วนะครับ คุณจะได้สองบาทแทนนะครับ ในการนี้ไปแล้วหมายว่าก่อนที่อันนี้จะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากได้หนึ่งบาทนะครับ แล้วก็หยิบหนึ่งบาทมาชึบ เงินเอาไว้ทำอะไรนะครับ เงินเนี่ยเราแล้วไว้ลงการ์ดนะครับ อันนี้การ์ดศูนย์บาท การ์ดชั้นหนึ่งส่วนใหญ่จะลงฟรีนะครับ การ์ดชั้นต่อไปมันจะเริ่มมีราคาแล้วสองบาทสี่บาทก็ว่าไป เมื่อเราทำ action ของการ์ดชั้นหนึ่งเสร็จแล้ว เราจะมาทำชั้นศูนย์ต่อ โดยชั้นศูนย์เลือกได้เลยเอาอะไร ผมเอาสองบาทแล้วกันต้นเกมไม่คิดมากนะครับ เอาเงินไว้ก่อน จบตา นี่จบแล้วตาแรกนะครับ ตาต่อไปนะครับ ก็จะเปิดการ์ดต่อโบะนะครับ เขาบอกว่าได้เงินตามจำนวนรถรางที่เราต่อได้นะรถรางที่สมบูรณ์นะครับ แต่ต้องมีรถรางที่สมบูรณ์สี่อันขึ้นไป แต่มันออกมาต้นเกมมาเด้เพิ่งมีแค่หนึ่งอัน เพราะนั้นก็ไม่ได้อะไรนะครับ หมายความว่าไม่ใช่แค่เรานะ คนอื่นก็จะไม่ได้เลยเช่นเดียวกัน อันนี้คือเล่นพร้อมกันเลย อันนี้อีเวนต์เกิดกับทุกคนนะครับ ผมลืมไป อันนี้มันต้องจั่วสามผมขออนุญาตจั่วสามก่อนนะ อ่าเพราะอีเวนต์เมื่อกี้มันให้จั่วสาม หนึ่งสอง สามเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาตานี้ผมลงอะไรดีนะ อ่า ลงชั้นสองไปเลยได้ไหมชั้นสอง ชั้นสองไปเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราได้เดินโทเค็นก้าวหน้าจะบวกอีกสองบาทแล้วเราเดินโทเค็นมีอะไรให้เดินโทเค็นก้าวหน้าวะเดินโทเค็นก้าวหน้าได้มากสุดสองช่องโอ้ยดีเลย ผมลงอันนี้ครับ โอ้โห คอมโบอ่าเวลาเราวางการ์ดชั้นสองก็เหมือนชั้นหนึ่งเลยต้อง ชั้นสองจะต้องมีชั้นหนึ่งก่อน และต้องเชื่อมอย่างน้อยชั้นหนึ่งหนึ่งใบครับ โดยเชื่อมเป็นมุมทะแยงนะครับเลยดูอย่างนี้แหละนะอ่าเชื่อมเป็นมุมทะแยงไว้เลยนะครับอ่า ก็ผมเชื่อมงี้ครับ ก็ทำความสามารถนี้ เดินโทเค็นความก้าวหน้าไปสูงสุดสองช่องนะครับ มาดูโทเค็นความก้าวหน้าอยู่ตรงนี้ครับ อ่า โทเค็นความก้าวหน้านะครับสองช่อง ผมก็จะเดินหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แต่มีสาม track ให้เลือก ผมเอาอันนี้น่าจะคุ้มกว่าได้สองบาท หรือจั่วการ์ดเหมืองชั้นหนึ่ง หนึ่งใบ ผมเอาสองบาทแล้วกันโลภดึงอ่าหนึ่ง สอง อันนี้ผ่านมาไม่ได้อะไรนะครับ จะได้อันที่ประหยุดอยู่เท่านั้นนะครับ ยกเว้นจะมีการ์ดบางใบแหละที่บอกว่าอะไรที่ผ่านได้หมดเลยอะไรก็ว่าไป อันนี้ผมได้เงินสองบาทก็หยิบมาชึบชึบ เรียบร้อยมีเงินเพิ่มตอนนี้มีห้าบาทแล้ว อันนี้ลืมไปอันนี้ลงอันนี้ต้องผมต้องจ่ายสองบาทด้วยนะครับ ชบโอเค เมื่อทำความสามารถนี้เสร็จแล้วทำความสามารถของชั้นหนึ่งต่อนะครับเดี๋ยวที่ความสามารถของชั้นหนึ่งเนี่ยเลือกการ์ดได้นะ ถ้ามีใบนี้ด้วยก็คือเลือกหนึ่งในสองใบนี้นะครับ แต่อันนี้เลือกไม่ได้ผมมีอันนี้นี่ก็บอกว่าถ้าคุณได้เดินโทเค็นความก้าวหน้าในตานี้ไปแล้วจะได้สองบาท ผมก็หยิบมาดีครับสองบาทโอ้โหคอมโบนะ แล้วเสร็จแล้วมาดูข้างบนต่อนะครับว่าผมจะทำอะไร ก็คือระหว่างหยิบเงินสองบาทอ่ะมองเห็นกันปะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาบอร์ดอื่นมาให้ดู ซึ่งมันเหมือนกันทุกบอร์ดนะนี่นี่นี่ เนี่ยชั้นศูนย์จะมีได้เงินสองบาทจ่ายสี่หรือแปดบาท เพื่อเดินโทเค็นความชนะสองหรือห้าช่องอ่าได้สูงสุดนี่คือเลือกได้เนาะหรือจั่วการ์ดสามใบนะครับแต่ถ้าทำอันเนี้ยเกินแปดใบให้ทิ้งนะจนเหลือ จนเหลือแปดด้วยนะครับอ่าในกรณีที่การ์ดเยอะเกิน อันนี้ก็คือ เอ่อได้เงินไปแล้ว อันนี้ผมเอาอีกสองบาทแล้วกันเออตอนนี้การ์ดในมือยังเยอะอยู่อ่ะเพราะมีกีมีอีเวนต์จั่วการ์ดมานะครับโอเคเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เปิดอีเวนต์ต่อนะครับ เปิดมาปั๊บเจอแบบอีเวนต์ทันทีแล้ว อันนี้คือได้วาง รถรางสองอัน หรือจะวาง โทเค็นเฟืองสองอันนะครับ ซึ่งโทเค็นเฟืองเนี่ยก็ มีผลกับการ์ดบางใบนะครับแต่นี้ผมเอารถรางแล้วกันรถรางวางไงผมมันพอดีมากเลยเหมือนผมเซตไว้แล้วแต่ของจริงผมไม่ได้เซตนะนี่คือรถรางนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามัน complete อย่างเงี้ยตอนจบเกมจะเป็นหนึ่งแต้มด้วยนะครับแต่เนี้ยมันไม่ complete เป็นแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมนะครับก็ไม่มีแต้มอันนี้ก็ครึ่งเดียวเช่นเดียวกันนะครับวิธีวางรถรางคือเราไปวางรถรางอันเนี้ยกับตรงที่มันมีครึ่งหนึ่งอ่ะเห็นไหมอันนี้มีครึ่งหนึ่งผมก็วางอย่างนี้ปะนะครับอันนี้มีครึ่งหนึ่งขอวางอย่างนี้ปะเนี่ยแต่ตอนจบเกมก็มาหนึ่ง สอง สามแต้มแล้วนะครับตอนจบเกมนะนะครับรถรางมีผลกับตอนเกมแต่ก็จะมีผลกับการ์ดบางใบด้วยที่จะต้องนับจำนวนรถรางอะไรก็ว่าไปนะครับนี่คืออีเวนต์รอบสามผมก็จะเล่นการ์ดต่อนะครับกับรอบที่สามนะครับ ดูเล่นการ์ดเลเวลสามเลยดีไหมลงนี้เลยนะครับหรือเล่นการ์ดเลเวลสองต่อดีนะครับหรือเลเวลหนึ่งเงินผมมีต้องเยอะผมมีตั้งเจ็ดบาทงั้นเล่นการ์ดเลเวลสามเลยดีกว่า ได้รับสองทองตามจำนวนรถรางที่สมบูรณ์ของการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้เหรออันนี้ผมวางผมวางงี้ไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ได้ติดกับชั้นหนึ่งแต่ผมวางตรงนี้ได้นะครับสำหรับชั้นสองใบนี้นะแต่ถ้าวางเงี้ยมันไม่มีรถรางที่สมบูรณ์เลยเพราะนั้นผมไม่ได้เลยเลยอันนี้คือได้สองบาทตามจำนวนรถรางที่สมบูรณ์บนการ์ดใบนี้นะครับซึ่งไม่ได้อะไรเลย เอ่อ ชั้นสามเลยก็ได้ผมวางชั้นสามเลยสมมติวางปะจ่ายสี่บาทครับ ห้าทอนหนึ่งนะครับวางโทเค็นเฟืองนะครับไว้บนการ์ดใบนี้แล้วเดินโทเค็นความคืบหน้า ได้สูงสุดสามช่องตามจำนวนเฟืองที่มีอยู่นะครับเพราะนั้นก็เดินโทเค็นความคืบหน้าได้สามช่องนั่นเองเวลาเดินต่อนะครับ เราต้องเดินจาก track เดิมนะไปเดิน track อื่นไม่ได้เพราะเราเลือกไปแล้วนะครับเดินได้มากสุดสามช่องผมเอาแค่สองพอแล้วเอาสองแต้มนะนี่คือได้แต้มเลยนะครับมาดูแต้มเกมนี้กันนะครับเป็นรูปเพชรเนาะซึ่งรูปเพชรเนี่ยเนี่ยได้รับสองแต้มนะครับเราก็จะหยิบจากตรงนี้นะครับโดยที่ผมจำไม่ค่อยได้นะผมสีเขียวเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับสีนี้เป็นห้าสีนี้เป็นสิบนะครับเหมือนเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบไปแหละนะครับก็เท่ดีนะครับตามธีมอ่ะเอามาแล้วสองอันนะครับ อ่าแล้วก็ไปต่อนะครับแน่นอนมันก็จะ chain มาตรงนี้ต่ออันนี้ก็คือได้โทเค็นความก้าวหน้าเลื่อนโทเค็นได้สูงสุดสองช่องอ่าผมเลื่อนต่อนะครับเอานี้ไปเลยจั่วการ์ดเหมืองแร่ชั้นสอง หนึ่งใบหรือสองบาทผมจั่วการ์ดละกันนะครับ แล้วก็ต่อไปเราขึ้นมาต่อครับถ้าในตานี้เราเดินโทเค็นความคืบหน้านะครับเราได้เงินสองบาทโอ้โห combo อ่าพอได้มาเท่านี้แล้วปุ๊บเนี่ยอ่าผมสมมุติผมมีแปดบาทแล้วกันผมขอไอผมขอใช้นี้ครับ นี่ไหนวะนี่จ่ายแปดบาทเพื่อเดินโทเค็นความคืบหน้าเนี่ยได้มากสุดห้าช่องนะครับอ่าเราก็จะเดินไปนะครับหากเดินไปจนสุดครับเราจะได้ทำอันนี้นะครับซึ่งเป็นความสามารถที่แบบโคตรดีอันนี้ก็คือเล่นการ์ดเหมืองแร่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองทุกใบได้เลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเมื่อเสร็จแล้วครับอันนี้ก็จะไป reset ใหม่นะครับโดยที่เลือกได้ว่าจะไป reset ตรงไหนนะนะครับเวลาไป reset แล้วถ้าเกิดว่าเหลือ move เพิ่มเนี่ยก็ไม่ได้เดินเพิ่มแล้วนะ นะครับ ไม่ได้เดินเพิ่มแล้วนะครับอ่าก็ reset เอาไว้ต่อเพื่อที่จะแบบข้างบนคือข้างบนมันเป็นโบนัสที่แบบโคตรดีโคตรแรงนะครับเนี่ยเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็พอเล่นการ์ดเสร็จ activate เสร็จปุ๊บก็เปิดอีเวนต์ต่อเนาะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ สิบ ใบเหมือนอย่างนี้นะครับผมพอครบ สิบ ใบปุ๊บเราก็จะมานับแต้มที่เราเก็บไว้นะครับแล้วก็นับจำนวนนี้บวกกับแต้มที่เราเก็บไว้นะครับแล้วก็ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นโซโล่นะครับผมมันก็จะมีบอกมาตรฐานในการได้แต้มอยู่นะถ้าคุณได้ต่ำกว่า สามสิบห้าเนี่ยคือคุณห่วยมากเลยนะแพ้เลยนะครับผมได้ สี่สิบเก้ามั้งสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าไม่ได้ผมได้เป็นนักขุดมือฉมังนี่ยังแบบไม่เกินครึ่งเลยอะนะครับเกณฑ์เกินครึ่งนี่ต้องห้าสิบหกขึ้นไปไว้เดี๋ยวจะลองเล่นใหม่ทั้งนั้นที่โอ้โหผมพยายาม combo อย่างดีนะครับนอกจากนั้นเกมนี้มันก็ยังมีโทเค็นอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นโทเค็นหินถล่มอันนี้นะครับโทเค็นหินถล่มเนี่ยเวลาเนี่ยอันนี้ก็มีเห็นไหมเวลาเล่นเนี่ยก็ให้วางไว้ที่การ์ดหนึ่งใบมันจะมีการ์ดหลายๆใบแหละที่บอกว่าให้วางโทเค็นหินถล่มไว้ที่การ์ดใบนี้หรือไว้ที่การ์ดใบไหนก็ได้อะไรเงี้ยการ์ดที่โดนโทเค็นหินถล่มอยู่เนี่ยครับจะไม่สามารถทำงานได้ครับเมื่อมันจะต้องทำงานให้เอานี้ออกแทนอ่าก็คือเหมือนหยุดทำงานไปหนึ่งครั้งนั่นแหละนะครับไม่ใช่หนึ่งตานะหนึ่งครั้งถ้าในตาไหนไม่ได้ทำงานมันก็ไม่ได้เอาออกนะครับแต่พอมันจะทำงานความสามารถเนี่ยค่อยเอาออกนะครับนี่คือโทเค็นหินถล่มนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปิดโทเค็นให้ดูในนี้ดีกว่าน่าจะง่ายนะครับอ่ามีโทเค็นฟันเฟืองนะครับโทเค็นฟันเฟืองเนี่ยเขาบอกว่าก็แล้วแต่เลยมันมีการ์ดเหมือนไอ้การ์ดใบเมื่อกี้เนาะต่อโทเค็นฟันเฟืองหนึ่งอันเดิน progress ได้สามช่องแต่ว่าถ้ามีหลายอันก็จะเดินได้เยอะขึ้นแล้วก็โทเค็นฟันเฟืองใบหนึ่งอ่ะมีได้แค่สามอันเท่านั้นนะครับเนี่ยเล่นงี้ไปก็แค่นี้เปิดอีเวนต์ลงการ์ดหนึ่งใบเปิดอีเวนต์ลงการ์ดหนึ่งใบเปิดอีเวนต์ลงการ์ดหนึ่งใบสิบรอบครับแล้วก็ใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะหากแต้มเท่ากันนะครับให้ดูเงินที่เหลือนะครับใครเงินเหลือสุดเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับนี่ก็คือ อุโชโฮ Imperial Miners นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม Imperial Miners Imperial Miners นะครับสมาพันธ์สำรวจใต้พิภพลืมอ่านชื่อภาษาไทยเลยนะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับกับ Tower Tactic Game นะครับสำหรับเกมนี้นะครับบอกเลยว่ามาเร็วมาไวมากแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็ ไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้ตามข่าวเลยนะ คือ Imperial Settler เนี่ยตั้งแต่ Empire of the North แล้วนะครับคือ Imperial Settler ผมเล่นตั้งแต่ fifty-first State นะใครที่รู้จัก fifty-first State เนาะแล้วก็ fifty-first State เนี่ยก็ไป retheme เป็น Imperial Settler ที่ friendly กับหลายๆคนมากกว่าเพราะว่า fifty-first State เนี่ยธีมมันจะแบบมนๆแบบสิบแปดบวกนิดนึงดูรุนแรงดูมีความรุนแรงเนาะแต่พอเปลี่ยนเป็น Imperial Settler เนี่ยก็เข้าถึงคนได้มากขึ้นรวมถึงได้รางวัลเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่า Imperial Settler นั่นคือ Empire of the North นะครับที่เฮ้ยขนาดเกมดีได้รางวัลขนาดนั้นยังสามารถทำให้ดีขึ้นได้นะอ่าสำหรับการเล่นสองคนผมแนะนำว่าเล่นสองคนสนุกความจริงตั้งแต่ fifty-first State แล้วเล่นสองคนสนุกนะครับแล้วก็พอมา Imperial Settler Imperial Miners เนี่ยตอนแรกก็เอ๊ะมันจะเป็น Imperial Settler เวอร์ชันที่ดีกว่าหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มันเป็นเกมใหม่เลยนะครับดูจากชื่อเกมก็รู้แล้วนะครับมันเป็น Miner แล้วมันไม่เกี่ยวกับการสร้างอาณาจักรเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็เลยไม่ได้คาดหวังนะ เพราะว่าปกติแล้วเราก็แค่คิดว่าเฮ้ยเขากินบุญเก่าหรือเปล่าแบบเอาชื่อ ชื่อเกมที่มันดังอยู่แล้วเอามาแบบใส่เพื่อทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าการตลาดอะเรียกว่าการตลาดดีกว่าความจริงมันจะเป็นแบบชื่อเกมชื่อแค่ว่า Miners อะไรก็ได้เนาะอะไรไม่จำเป็นต้องมีแบบพ่วง Imperial Settler มานะครับแต่ปรากฏว่าก็ดีกว่าที่คิด <laughs> ดีกว่าที่คิดไว้นะครับตอนแรกก็ไปดูว่ามันจะสนุกหรือเปล่าอะไรยังไงมันจะมีความอีหยังวะไหมมีความดวงขนาดนั้นเพราะว่าตอนแรกก็กังวลเรื่องดวงระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมันมันเออจั่วแล้วก็แต่พอมาเล่นจริงๆมันก็ดวงน้อยมากแต่ว่า decision making นี่เขาเรียกคือผมอะไม่เอาจริงผมอะเป็นคนไม่ค่อยชอบระบบอ่าอีเวนท์ที่แม่งสุ่มมาปัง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 มาเรื่อยๆอะครับทำให้มันทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยการวางแผนล่วงหน้าของเราเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะทำได้เท่าไหร่กับเกมหลายๆเกมนะแต่เกมนี้เนี่ย ผมโอเคผมกลับโอเคกับอีเวนต์มากๆเลยนะครับเพราะว่าอีเวนต์หลายๆอย่างเนี่ยก็ อันไหนที่เฮ้ยให้ตรงๆเลยมันก็จะเป็นอีเวนต์แบบทันทีทันใดเนาะอันไหนที่แบบว่าเฮ้ยทำเยอะได้เยอะอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยให้คือแบบเฮ้ยเราก็เห็นพร้อมๆกับทุกคนแล้วก็เราก็สามารถที่ยังจะเลือกเล่นการ์ดเพื่อให้สอดคล้องกับอีเวนต์ได้นะครับหรืออันไหนที่มันรุนแรงมากๆเขาก็จะมีผลจบรอบนะครับเพื่อที่ให้เราเตรียมพร้อมก่อนเรียกว่าทำมาได้โอเคอันนี้ทำมาได้โอเคคิดเรียกว่าคิดมาแล้วนะครับคิดมาดีนะครับทำให้ระบบอีเวนต์ของเกมนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่าเรียกว่างี้ดีกว่านะครับแล้วก็พอเล่นเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นเกมแบบ fast play อะแบบว่า ปุ้งป้างเปิดปึ้งป่าปุ้งปังปุ้งปังแล้วก็จบไวแล้วก็เล่นใหม่อะไรเงี้ยไปมามันเป็นเกมที่ การตัดสินใจมัน tough มากเรียกว่ามันแบบ decision making มันมันแน่นมัน tough มันไม่รู้จะเอาอะไรดีเฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีว่ะสร้างรากฐานก่อนดีไหมแล้วต่อใบนี้แล้วค่อยเล่นใบนี้ต่อคือการเขาเรียกอะไรนะ จังหวะการเล่นการ์ดนะครับแต่ละใบเนี่ยหน้าหลังเนี่ยมีผลมากว่าเล่นการ์ดใบนี้ก่อนแล้วเล่นการ์ดใบนี้เป็นอันดับที่สองแล้วเล่นการ์ดใบนี้เป็นอันดับที่สามอะไรเงี้ยคือมันมีผลมากๆเลยมันมันทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยอย่างที่ผม example ไว้ให้ดูนะตอนเล่นการ์ดแค่สามใบแรกนะครับแต่ว่าเล่นการ์ดถึงสิบใบเลยนะครับตอนแรกก็คิดว่าการเล่นการ์ดสิบใบมันจะน้อยไปไหมพอเล่นแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มอิ่มเลยแบบปุ้งปังเอาว่าแต้มเนี่ยเยอะสุดแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาวัดแต้มดูนะครับแล้วก็มีทางเลือกหลายสายมากอันนี้คือเล่นมาสามเกมแล้วนะครับคือเล่นจริงๆอะเกมหนึ่งก็มีเกมแรกที่เล่นไปแล้วรู้สึกว่าเล่นผิดแต่ก็พอได้เห็นท่า combo ต่างๆนะครับแล้วก็เกมที่สามคือเล่นเมื่อกี้เลยนะครับก็คือเล่นแค่สามใบอะไรก็เฮ้ยแม่งมี combo เล่นกับ progress อะไรพวกนี้ด้วยกับสายอียิปต์เนาะคือเพราะ เป็นจุดเด่นของ Imperial Settler อยู่แล้วที่เขาจะ ดึงเรื่องของชาติพันธุ์นะครับอ่าของอ่าเขาเรียกอะไรอะ civilize ต่างๆเนี่ย เอามาใส่ในเกมนะครับแล้วก็สร้างจุดเด่นให้กับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าชนอียิปต์อะไรเงี้ยที่จะเน้นเรื่อง progress นะครับแต่ความจริงไม่ต้องเล่นอียิปต์ก็ progress ได้ล่าสุดผมเล่นเป็นอ่ เล่นเป็นอะไรวะเล่นมั่วเล่นมั่วแต่ว่าเน้นเน้นเน้นโรมโรมันนะครับเพราะว่าอันนี้แม่งเงินได้เงินเยอะมากแล้วก็เน้นการต่อเชื่อมรถเอานะครับเพื่อให้ได้แต้มตอนจบเกมเยอะนะครับอ่าแล้วก็ ก็ผสมผสมอย่างอื่นบ้างมีญี่ปุ่นมาปะปายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ มันก็ทำให้มีสายการเล่น เยอะมากนะครับไม่จำเป็นจะต้องเน้นสายใดสายหนึ่งด้วยนะครับคือผมเล่นผสมมากเลยในเกมแรกนะมีแบบ Barbarian ด้วยซึ่ง Barbarian ก็จะเน้นการ การใช้อันนี้นะครับเรียกว่าเรียกว่าอันนี้เป็นโทเค็นที่ไม่ดีนะมันทำให้เราใช้ของนั้นๆไม่ได้แต่ว่ากับ Barbarian เนี่ยมันจะแบบมีหลายๆอย่างที่ทำให้อันนี้มันดีอย่างเช่นใบหนึ่งที่ลงมาแล้วให้วางนี้สองอันแล้วได้เพชรตามจำนวนนี้ที่มีอยู่ในบอร์ดของเราอะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามไปวางอันที่เราไม่คิดจะ activate อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นทางผ่านแต่ต้นเกมอะไรเงี้ยนะครับเรื่องของการเลือกว่าจะทำใบไหนต่ออะไรเงี้ยก็เฮ้ยคิดสนุกมากแบบวางชั้นสี่ปั้งกูจะไปใบไหนวะชั้นสามเอาใบไหนดีถ้าใบนี้เดี๋ยวไปต่อใบนี้ได้โอเคงั้นใบนี้ดีกว่าแล้วก็เฮ้ยอันต่อได้สองใบอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีคือแบบโอ้โหมัน decision making มันเยอะมากในแค่การวางการ์ดใบเดียวผมรู้สึกว่าเกมนี้ทำได้ดีมากแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบเล่น combo อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะยิ่งถูกจริตผมไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับและเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่การ์ดเยอะเยอะมากเลยนะเยอะมากนี่คือแค่ขั้นสามแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นี่ยังไม่ได้ใส่ซองนะยังหนาขนาดนี้เพราะจริงอ่ามีอีกระดับหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะที่ยังไม่ได้เก็บรวมนะครับเออขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามมีเยอะมากๆแล้วก็รวมถึงอ่าพวก track พวกนี้ที่เฮ้ยมันมีหน้าหลังเรียกว่ามีถึงแปด track เลยถ้าเกิดว่ารวม promo นะครับแต่ว่าใช้แค่สามเท่านั้นสามในแปดทำให้การเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมี replayability ที่สูงแล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่หัวใจ roguelite อ่ะ <laughs> คำว่า roguelite มาแล้วมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนเกม roguelite จริงๆครับเป็นเกมขุดเหมือง roguelite การเล่นแบบ combo การ์ดแค่สิบใบปั้งแล้วก็เริ่มใหม่แต่ต้นเนาะแต่ว่าในแต่ละครั้งที่เราเริ่มใหม่เนี่ยเราจะเจออะไรที่ไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่จั่วขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมได้ยากมากเพราะการ์ดมันเยอะมากนะครับและมันก็ได้เลือกแบบเฮ้ยจั่วมาสิบใบเลือกเก็บแค่สี่ใบโหแค่ตอนต้นเกมก็เลือกยากแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าไอ้พวกนี้ที่ออกมาสามอันไม่เหมือนเดิมนะครับเรื่องของอีเวนต์นะครับที่มันใช้แค่สิบใบซึ่งสิบใบยังไม่ถึงครึ่งของอีเวนต์ทั้งหมดที่ให้มาเลยนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละเกมเพราะนั้นเกมนี้เนี่ยมันเกมที่คิดท่าไม่ได้แน่นอนหมายถึงคิดท่ามาก่อนไม่ได้ทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจเฉพาะหน้าล้วนๆเลยนะครับซึ่งการที่ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจเฉพาะหน้านะครับเกมนี้มันเลยเหมาะกับการเล่นโซโล่มากๆครับทำไมถึงเหมาะกับการเล่นโซโล่ครับเพราะถ้าเกิดว่าเล่นหลายคนใช่ไหมมันจะมีบางจังหวะที่เรามีท่าอยู่แล้วลงปึ้งปั้งเร็วใช่ไหมหรือบางจังหวะที่โอ้โหนานคิดช้ามากอะไรอะไรดีวะอันนี้ก็ดีอ่ะอันนี้ก็ดีแบบโอ้โหมันคิดคิดคิดช้ามากเพราะมีบางจังหวะที่ผมเล่นแล้วผมคิดช้าจริงๆผมจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นต้องมารอผมคิดเนี่ย คงเหนื่อยอะนะครับ คือเกมนี้เป็นเกมที่มี interaction ศูนย์ บอกเลยว่าศูนย์ไม่มีอะไรแย่งกันตรงกลางเลย progress track ใครอยากไปยังไงก็ไปนะครับอ่าอย่างมันมีแค่การวัดแต้มตอนจบเกมจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นเกมนี้เหมาะกับการเล่นโซโล่และเอาแต้มไปวัดกับเพื่อนมากๆ ผมอ่ะล่าสุดผมได้ สี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ อ่าก็ลองมาดูว่าใครจะทำได้มากกว่าผมเปล่าอะไรประมาณนี้นะเวลาถ่ายเสร็จก็ถ่ายบอกแล้วปึ้งกู สี่สิบเจ็ด แต้มอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างซื้ออะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันต่างคนต่างซื้อแล้วก็เล่นแล้วก็ถ่ายรูปมาโชว์กันอะไรเงี้ยผมก็ว่าเป็นอะไรที่แบบ ขิงเพื่อนได้นะครับเล่นสนุกๆนะครับเพราะในเกมนี้เอาจริงเหมาะกับโซโล่มากกว่าการเล่นหลายคนนะแต่สามารถเล่นหลายคนได้เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะเขาก็ให้บอร์ดไปถึงห้าอันเลยนะครับแล้วก็การเล่นหลายคนมันก็ให้อารมณ์อีกแบบนึงนะเพราะเราจะเห็นความเป็นไปของเพื่อนเฮ้ยมึงเล่นสายนั้นเหรอมาเดี๋ยวกูเล่นแบบนี้อ่ามึงดูอย่างนี้เฮ้ยมึงเล่นอย่างนี้มัน work กว่าเดี๋ยวกูตามบ้างอะไรเงี้ยนะครับอ่าหรือแบบอีเวนต์มันลงปึ้งแล้วมันก็กระทบกับทุกคนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ให้อารมณ์อีกแบบแหละแต่ว่าถามว่าเหมาะกับแบบไหนมากกว่าโซโล่ยังไงก็ดีกว่านะครับ อยากเล่นอยากเล่นอีกเลยอ่ะเพราะผมเป็นคนชอบเล่น roguelite มากๆนะครับคือแบบเล่นอีกกี่รอบก็แบบเจอไม่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ combo การ์ดสนุกสนานนะครับ component ทำออกมาได้ดีดีแบบดีเลยเป็นเพชรนะครับอันนี้เป็นโทเค็นไม้เลยนะครับที่เป็นรถรถเข็นขนทองนะครับอ่าถ้าเกิดว่ามีเหรียญเหล็กสักหน่อยเนี่ยโอ้โหก็น่าจะฟินไม่ใช่น้อยนะครับเพราะนั้นนะครับเกมนี้ครับ Imperial Miner สมาพันธ์สำรวจใต้พิภพครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับ ยังไม่คาดหวังจริงตอนแรกไม่คาดหวังเลยตอนแรกคิดว่าเอออาจน่าจะให้เป็นเกมที่ดีหรือในคอมเมนต์แหละแต่เล่นไปเล่นมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันมันมันดีมากอ่ะมันดีมากจริงๆนะครับแล้วก็ไว้ลายคำว่า Imperial Settler ได้เลยนะคือเหมือนแบบการตีตา Imperial Settler เนี่ยเขารับประกันความสนุกจากอ่าทีมงานคนออกแบบ ระดับหนึ่งตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยใส่มาเป็นการตลาดแหละเพื่อที่จะดึงเกมนี้ เรียกว่าดึงให้ดังไปพร้อมกับ Imperial Settler แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันสามารถดังได้ด้วยตัวเองนะคือมันสนุกสนุกถูกใจผมมากๆนะครับถ้าใครเป็นคอเดียวกับผมนะชอบอะไรแบบนี้โดยเฉพาะไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเนี่ยนะครับเกมนี้ สุดติ่งนะครับสุดติ่งอ่าผมอะช่วงนี้ผมเล่นโซโล่มาเยอะผมให้เกมนี้เป็นเรียกว่าเป็น top อยู่ top top ของเกมโซโล่ที่ผมได้เล่นผมเชื่อว่าถ้าผมจัดอันดับเกมโซโล่เกมนี้ติด top สิบแน่นอนนะครับกับ Imperial Settlers นะครับ Imperial Miners สิสมาพันธ์สำรวจใต้พิภพนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วอยากได้เกมนี้นะครับผมก็ลองไปดู ติดต่อสอบถามไปที่ Tower Tactic Game ได้เลยนะครับหรือร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วประเทศครับเพราะว่า Tower Tactic Game เนี่ยเขาไม่ได้เป็นร้านขายโดยตรงแต่ว่าเขาเป็นอ่าเรียกว่าเป็น distributor ดีกว่านะครับที่เอาบอร์ดเกมต่างประเทศเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ส่งกระจายไปยังร้านชั้นนำต่างๆครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อได้โดยง่ายนะครับ บี ทู เอส ก็มีนะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับผมไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมนะครับเพราะทุกยอดไลค์เนี่ยก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นคลิปผมมากยิ่งขึ้นและถ้ามีคนเห็นคลิปผมมากยิ่งขึ้นสปอนเซอร์ก็จะเข้าเยอะพอสปอนเซอร์เข้าเยอะครับก็จะมีคลิปรีวิวเนี่ย มาเรื่อยๆ ให้ดูบ่อยๆ นั่นเองนะครับ จะได้แบบเออมีเกมจากสปอนเซอร์ด้วย แล้วก็ได้เงินเนี่ยไปซื้อบอร์ดเกมใหม่ๆ มารีวิวให้ทุกคนดูกันด้วยครับ บ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้